ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะ หรือว่าจะเป็นพระรูปหล่อรุ่นอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ใบนี้นะคะเป็นงานของร้านเท้งปกเกล้านั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านในดวงใจของไทยหลายๆคนนะคะ แล้วนี่ค่ะมาชมงานกันเลยดีกว่านะคะ ก็ฝีมืองานนะคะก็ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทองเขาก็ดีเช่นกันนะคะ ทองดีงานดี แล้วตลับเท้งปกเกล้าเนี่ยเป็นตลับอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกเป็นตลับของร้านที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านถามถึงนะคะ เพราะว่าพอเป็นมือสองเนี่ยก็ไม่ต้องรอแล้วก็ไม่ต้องเขียนเสียค่าแรงค่าสีนะคะ ก็จะประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะคะ นี่สวยงาม แล้วด้านข้างนะคะก็ปิดสนิทนี่งานแกะลายเนียนๆนะคะ แกะลายเนียนๆ ตามสไตล์เท้งปกเกล้านะคะ เส้นเขาจะละเอียดเส้นจะเล็กๆนะคะ น้ำหนักของเส้นเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนแบบว่ามันเรียกว่ามีความละเอียดละอออยู่ในงานนะคะสำหรับในความคิดเห็นของคินฐิตินะคะ ก็มีความละเอียดละออแล้วแบบเส้นมันจะเหมือนแบบ เหมือนเป็นเหมือนการวาดภาพแล้วก็ไม่ใช่ว่าน้ำหนักของเส้นเท่ากันทุกงานนะคะ มันมีความละเอียดอยู่ในงานตัวเนื้องานนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นลายกระหนกเปลวเช่นกันนี่สวยอ่ะ สวยงามมากนะคะทำเส้นได้แบบ มันเรียกว่าอะไรนะความแบบโค้งความมนต่างๆนะคะ มันสวยงามไปหมด คือมันจะไม่ได้ทื่อๆนะคะ งานมันก็แบบสวยงาม นี่ ลืมโชว์ห่วงนะคะ ห่วงก็สภาพดีอยู่เลยนะคะ ก็ยังโอเคนี่ห่วงใหญ่ๆเลยกันเลยทีเดียวนะคะ ห่วงใหญ่นะคะ แข็งแรงห้อยได้เรียกได้ว่าทนทานนะคะ แล้วส่วนด้านก้นของตลับนะคะ สภาพเหมือนใหม่นะคะ ก้นของตลับเดือยยังอยู่ครบนะคะ นี่เดือยอยู่ครบหูเส้นด้านล่างคือถี่มาก ถี่แบบทำงานถี่มาก คือเหมือนด้านหลังนะคะ นี่ลายด้านหลังไฮไลท์ที่เด็ดอยู่นี่นี่เป็นลายหนุมานนะคะ ส่วนตัวของคินฐิติเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นลายนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นลายพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าลายอื่นๆนะคะ แต่ว่าลายหนุมานไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็เลยชอบนะคะ ส่วนตัวชอบเลยนะใบนี้ แล้วเส้นแสงสาดแบบนี้นะคะเขาถี่มาก ถี่จนเหมือนแบบ เราแทบไม่เห็นช่องว่างนะคะ คือเกินเบอร์มากนะคะ แล้วลายการแกะลายต่างๆ สวยงามเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เส้นเล็กๆแล้วคือตามผิวต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ว่า ปล่อยเป็นพื้นที่ว่างเขาก็ยังมีเส้นต่างๆนะคะตามดีเทลต่างๆสวยงาม คือทุกละเอียดจริงๆงาน ต้องให้จริงๆนะคะร้านเท้งปกเกล้านะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยชอบสะสมนะคะสำหรับท่านที่สะสมตลับทองมือสองบางท่านก็ซื้อเก็บไว้ก่อนหรือก็ได้ใช้อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่านานๆจะมาที ค่ะ แล้วก็สวยงาม สวยจริงๆนะคะเดี๋ยวมาลองวัดขนาดกันดีกว่านะคะว่าขนาดของตลับใบนี้เท่าไหร่ ก็บานพับนะคะไม่หลวมนะคะยังหนายังแน่นอยู่เลยนะคะขนาดของใบนี้นะคะก็ความสูงจะอยู่ที่ 3.3 เซนนะคะด้านในนะคะส่วนฐานนะคะจะอยู่ที่ฐานของด้านในจะอยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ ความกว้างของฐานจะอยู่ที่ 2.1 เซนส่วนความกว้างตรงกลางจะอยู่ที่2เซนนั่นเองนะคะของด้านใน แล้วก็ แน่นแน่น แน่นเลย ส่วนความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะของหน้าจอจะอยู่ที่2เซนนะคะส่วนความสูงจะอยู่ที่3เซนนั่นเองนะคะส่วนความกว้างตรงกลางของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1.8 เซนค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่ใส่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังหรือรูปหล่อหรือพระรุ่นอื่นๆก็ตามนะคะที่ขนาดใกล้เคียงนะคะอย่างเช่นองค์นี้นะคะคินฐิตินำกรมตำรวจ พ่นทรายพิมพ์เล็กนะคะเนื้อทองคำเนี่ยมาลองใส่นะคะกับตลับใบนี้นะคะก็คือใส่ได้สวยเลยนะคะก็ลองยางแล้วก็ขึ้นหน้าพลาสติกนะคะใส่สวยงามมากเลยนะคะก็ ถือว่าเรียกว่าอะไรเป็นข้อดีของตลับทองมือสองนะคะคือเราสามารถ adapt ใส่ได้ไปรุ่นต่างๆได้ที่ขนาดใกล้เคียงทรงใส่แล้วสวยอะไรต่างๆนะคะก็แล้วใบนี้เนี่ยน้ำหนักนะคะอยู่ที่ 24.13 กรัมคือหนักเลยเรียกได้ว่าชอบนะคะงานหนักๆอย่างนี้นะคะก็ท่านไหนสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะหรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะทักไลน์ @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังรับซื้อด้วยนะคะตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะสร้อยทองสร้อยทองเคแหวนเพชรแหวนทองต่างๆนะคะ รับหมดเลยนะคะครบจบในที่เดียวที่ร้านตลับทองฐิตินะคะก็ร้านจะอยู่ชั้น3ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ สวยงาม มากๆเลยนะคะ ก็เวลาซื้อตลับทองมือสองเนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ไงว่าพอดีนะคะ ก็อาจจะถ่ายรูปรุ่นพระมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปองค์พระ แล้วก็ส่งความกว้างความสูงขององค์พระมานะคะ เดี๋ยวคินฐิติเนี่ยจะได้เทียบกับตลับให้นะคะ จะได้เรียกว่าเราจะแนะนำเฉพาะใบที่สวยเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ จริงใจนะคะ นี่ คืออยากให้ซื้อไปแล้วก็ใส่ได้ใส่แล้วสวยใส่แล้วถูกใจนะคะ ก็จะได้เหมือนกับคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนั่นเองนะคะ ที่จ่ายไป นี่ สวยงาม detail เลิศนะคะ เลิศมากใบนี้ท่านไหนตามหาอยู่ต้องรีบเก็บนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ